สงครามหน่อยแม่ว่ามันทำกับคนไทยเกินไปไหมขอความคิดเห็นจากแม่ก็เสือกไปทำงานต่างประเทศทำไม ประเทศไทยมีงานให้ทำเยอะๆทำไมไม่ทำ ต่างด้าวอ่ะ จากเขมรจากลาวจากพม่าจากเวียดนาม แห่กันเข้ามาทำในบ้านเราตั้ง10 ล้านคนต่างด้าว แล้วมึงอยากไปทำงานประเทศอื่นมึงก็ต้องทำใจ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะเรียกได้ว่ากำลังเป็นดราม่าร้อนบนโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะเพราะว่าคนดังอย่างลีน่าจังนะคะได้มีการออกมาพูดถึงแรงงานไทยค่ะที่ได้มีการไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็คือประเทศอิสราเอลที่กำลังมีสงครามณขณะนี้เลยค่ะลีน่าจังเนี่ยเขาออกมาพูดผ่านทางไลฟ์สดนะคะบอกว่าก็เลือกไปทำงานต่างประเทศทำไมล่ะประเทศไทยเนี่ยงานทำก็มีเยอะแยะทำไมไม่ทำต่างดงต่างด้าวที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยากมาทำงานในประเทศไทยตั้งเยอะแยะจากเขมรจากลาวจากพม่าจากเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยคนดิ้นรนที่จะมาทำงานในประเทศไทยกว่าตั้งแบบว่า10ล้านกว่าคนเลยทำไมถึงแบบว่าไปต่างประเทศทำไมคนบ้านเราเนี่ยแทนที่จะดีใจนะบ้านเรามีความสุขจะตายอะไรทำนองนี้แหละค่ะแล้วทำไมล่ะถึงอยากไปทำงานประเทศอื่นคราวนี้แหละมันเป็นเหตุผลที่เป็นดราม่าแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการที่ลีน่าจังออกมาพูดแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าล่าสุดนะคะทางด้านของแรงงานไทยนะคะที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาออกมาอัดคลิปค่ะอัดคลิปถึงลีน่าจังนะคะบอกว่าเนี่ยอยากจะฝากเรื่องนี้ไปให้ถึงลีน่าจังนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากมีกระแสนะแต่ว่า คือมันเป็นเรื่องที่หลบระเบิดอะไรเนี่ยผมก็กลัวอยู่แล้วอ่ะคือคุณจะมาพูดแบบนี้ทำไมคนอื่นน่ะก่อนที่เขาจะมาหรือตัวผมเองเนี่ยก่อนจะมาเขาศึกษามาหมดแล้วนะพี่คืออยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงเกาะกระแสในเรื่องแบบนี้ที่ผ่านมาผมก็ติดตามพี่นะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นความตายพี่จะมาเกาะกระแสแบบนี้ไม่ได้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเขาก็ศึกษาหมดแล้วรู้ว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยค่าแรงมันก็ดีแต่ถามว่าค่าแรงในประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆไหมเอาให้ทุกจังหวัดเลยให้มันได้300ก่อนพี่มันไม่มีใครที่อยากจะห่างลูกห่างเมียห่างครอบครัวมาทำงานต่างประเทศแบบนี้หรอกถ้าเงินมันพอใช้ไปชมคลิปกันค่ะ
แค่หลบระเบิดหลบอะไรผมก็กลัวแล้วครับ แล้วทำไมพี่พูดแบบนี้ครับ คนก่อนจะมาก็ศึกษาหมดอะครับ รู้ว่าพี่อยากเกาะกระแสที่ผ่านมาผมก็ติดตามพี่นะแต่เรื่องนี้มันเป็นความเป็นความตายพี่มาเกาะกระแสแบบนี้ได้ไง พี่มาด่าว่าเสือกเนี้ยมันถูกไหมอะพี่ ทุกคนมาค่ะก็ศึกษาพี่ รู้ว่าอยู่ไทยอ่ะ พี่เอาค่าแรงในประเทศไทยอ่ะให้ได้300ทุกจังหวัดก่อนพี่ หมูโล 200พี่ค่าแรง300อ่ะ
มันไม่มีใครเขาอยากกลับ ไม่มีใครเขาอยากไกลจากบ้านหรอกพูดไม่
ไม่มีใครอยากห่างลูกห่างครอบครัวมาทำงานครับพี่ แต่พี่อายุเท่าไหร่64แล้วพี่มาพูดอะไรแบบเนี้ย มาก่อกระแสแบบเนี้ยพี่ ไม่ได้อยากดังนะผมไม่ได้อยากดังแต่พี่พูดอะไรพี่คิดหน่อย
เก็บปากไว้แดกข้าวนะ
แค่คนเขาเอาชีวิตรอดเนี่ย แค่เนี้ยมันก็ลำบากแล้วพี่ พี่มาอยู่จุดนี้ดูไหม รู้ว่าพี่อยากมีกระแสพี่หายแต่พี่อยากเอามาเอากระแสแบบนี้ มันเป็นความเป็นความตายของคนไทยพี่ให้กำลังใจดิถ้าพี่ให้ไม่ได้พี่ก็อยู่เงียบๆคนจะมาผมก็ศึกษาครับผมยังมาไม่ถึงเดือน
เออไม่มีใครเข้าไปไฟหรอก
ผมรู้ว่ามันเสี่ยงแต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ครับครั้งนี้ครับพี่ลีน่า แต่พี่พูดแบบเนี้ยไปทำไม รู้มันก็รู้กันทุกคนพี่บ้านเราพี่บอกว่าอะไรพี่คนที่มีพื้นฐานดีพี่พูดได้ดิวันละ300พี่อ๋อ ลูกไปเรียนจะเอาอะไรให้อ่ะ เดี๋ยวนี้อะไรก็ซื้อได้ไหมพี่มาม่า7 บาทแล้วอ่ะ ถ้าพี่อยากให้ไม่มีใครหรอกพี่อยากจะห่างครอบครัวไปทำงานใครก็อยากจะไปทำงานที่ปลอดภัยพี่ไปบอกรัฐฝากไปบอกรัฐบาลให้ส่งคนไทยไหนไปทำงานออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีให้เยอะๆสิพี่ ให้ไปในประเทศที่เขามีสวัสดิการที่ดีอ่ะ แล้วพี่มาโทษอะไรแรงงานไทยอ่ะ พี่พูดแบบนี้มันไม่ใช่พี่
ความจนน่ากลัวตายนะ
ความจนมันน่ากลัวพี่แค่ทุกวันเนี่ยคนไทยเกิดใครอยากให้เกิดสงครามร้ายแรงขนาดนี้แค่เอาชีวิตรอดเนี่ยพี่กับข้าวจะไม่มีแล้วเนี่ยเขาลำบากกันพี่มาอะไรมาซ้ำเติมเนี่ย
ปากดีเหี้ยปาก
ถ้าพี่ไม่ให้กำลังใจพี่ก็อยู่เงียบๆพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วครับ60อายุเยอะกว่าแม่อายุเยอะกว่าพ่อผมอะครับ พี่น่าจะคิดได้ถ้าพี่มีการศึกษาพี่อยากจะฟังความเห็นที่พี่ลงคลิปพี่อยากจะฟังความเห็นของคนไทยที่อยู่นี่ไหมว่าเขาอยากจะฝากอะไรพี่อ่ะพี่ฝากสิ
ควายไงตีนเลย
อยากจะฝากไหมครับเมื่อกี้